ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม THE LAW นะครับตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ ก็มีคนขอมาว่าขอม็อดมีอะไรกันหน่อยครับ <laughs> ทุกคนก็ช่างสรรหาให้ผมทำม็อดแบบนี้นะ <laughs> ผมก็มีนะครับก็ใช้เวลาหานานพอสมควรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าผมลงไปแล้วผมจะติดเหลืองไหมหรือโดนแบนไหมนะครับ ก็ขออย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ผมก็ได้ไปทำการหาไฟล์ติดตั้งมาแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไว้ใน Google Drive ของผมนะครับชื่อว่า Hot Coffee ก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมโหลดเสร็จแล้วหรือแตกไฟล์เสร็จแล้วมันก็จะเป็นไฟล์นี้ครับชื่อว่า Hot Coffee ให้เรากดเข้าไปนะจะมีอยู่2ไฟล์นะอันนี้ก็จะบอกวิธีการลงนะครับ ผมก็พิมพ์ไว้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการลงนะครับถ้าใครไม่อยากอ่านก็กด Copy ที่ไฟล์นี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เกม Red Dead แล้วก็วางในหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็แค่นั้นก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ สถานที่ที่เราจะไปทำอะไรกับผู้หญิงนะครับ <laughs> ก็มีอยู่ที่ร้านเหล้าของวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็มีที่เมืองอื่นด้วยนะ ร้านเหล้าของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ของวาเลนไทน์นะครับ ตอนนี้เหมือนเราเลือดน้อยมากต้องกินอะไรเพิ่มหน่อย เพิ่มพลังหน่อยนะครับ เราก็จะไปที่ร้านเหล้ากันนะครับผม มันจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่นั่งพิงตรงหน้าบาร์นะครับ
Why don't
ก็กด
we get to know
คลิกขวาได้นะครับ แล้วก็กดตัว R เพื่อจ่ายตังค์ <laughs> ในการซื้อบริการนะครับ ต่อไปท่านผู้ชมก็จะได้เห็นฉากที่สุดยอดของคนทำม็อดนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยสมจริงบางมุมก็เถอะ <laughs> แต่ถ้ามันติดเหลืองผมจะเบลอไว้นะครับ เบลอไว้ โอเคเธอก็เข้าไปนะครับ หลังจากได้จ่ายตังค์ <laughs> โอ้ย อยากกูมาทำอะไรวะเนี่ย ก็กดตัว V เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งมุมกล้องได้นะครับ ถ้ากดตัว E จะเปลี่ยนด้านนะครับ <laughs> เด็กดูเยอะนะเนี่ยต้องเบลอละผมว่าต้องเบลอละนะมุมกล้องอันนี้เนียนอยู่ <laughs> เบิ่มเบิ่มเลยนะครับนี่กูทำคลิปเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย <laughs> กูจะบ้า ถ้ากด EC ก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ ก็คือมันก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่กด EC มันก็จะไม่หยุดนะครับ มันจะเพิ่มค่าหัวใจเราด้วยนะครับ เลือดเราก็จะเพิ่มอะไรประมาณเนี้ย ผมอัดไปกี่นาทีแล้ววะ ก็ไม่อยากอัดนานนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปจัดการเองนะครับ ไปดูให้เต็มตานะครับ ผมก็กลัวโดนแบนมากๆเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนไปก็ซื้อ อาหารหน่อยนะครับ หมดแรงทำไปเยอะนะครับ
I need some food. Can I get a meal?
โคตรน่ากิน เพิ่มพลังหน่อย เมื่อกี้ใส่ไปเยอะอาเธอร์บอก <laughs> มึงกวดเหี้ยอะไรมึงอะไม่มีไม้กวาดมึง ตลกมากไอ้สตลกมากอะ ไม้กวาดมึงอยู่ไหนไอ้เวรนี่ ไหนใครจะเอากับกู
Who's this then?
มึงเอากับกูไหม
Takes a bit to rattle me.
จะเอากับกูเหรอไอ้เชี่ยมึงอย่าลุมดิ
There ain't no way this will finish well.
กูขอตีคนก่อนอู้มันไส้ อย่าลุมพวกมึงลูกหมา เป็นเหี้ยอะไรมึง ต่อยแม่งต่อยแม่ง ตายสักทีสลบดีวะ สลบไอ้เวรนี่ มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหี้ยอะไรมึง อีกหัวล้านกลับบ้านไปทำนาไปอีเวน เฮ้ยมึงจะดันกูเหรอ กูไม่ยอมเว้ย ไอ้เหี้ยมึงดันกูแล้ว กูจะเอามึงออกไปจากหน้าต่างกูให้ได้ นี่ไง มึงมา ไอ้เหี้ยเอ้ยอดโยนคนออกหน้าต่างเลย มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอผลักแม่ง กระทืบเอ้ยกูจับผิดคนควยเอ้ย ช่างแม่งกูหนีละ ตำรวจมาตำรวจมากูหนีก่อน <laughs> ก่อเรื่องแล้วกู หนีละ อยากมาด้วยหนีก่อน <laughs> ก็ประมาณเนี้ยสำหรับม็อด เซ็กนะครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมา พูดดีว่ามันเป็นม็อดอะไรนะครับ ถ้ามันติดเหลืองผมจะเบลอร์นะครับ ไม่ติดก็ ดูกันได้เลยนะครับ หรืออยากทำตามก็จัดเลยนะครับ <laughs> ก็ต้องโหลดม็อดพื้นฐานไปด้วยนะไม่งั้นมันใช้ไม่ได้โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย see you again นะครับผม